บ่ดึงไปกับตะบ้าแม่
อืม
ทางไปเจ้าค่ะฝนตก
กันได้อีโกกอะไรดูดิอ่ะ
ทางไปวัดเจ้าค่ะ
เฮ้ยมัน
ที่จะไปถวายนี่นะเจ้าค่ะ
มันบ่มีจักน้ำ
ประมาณนี้นะเจ้าค่ะ
บ่บ่บ่เฮ้ย
ฝนตกก็แข่งน้ำแก่งก็ลอยเจ้าค่ะ
เมียมันบ่อดทน อันเองบอกว่าอดทนเด้อมึงอย่าเมื่อเด้อแลนผัวมึงคันเมื่อเด้อกลับ
มากับความชุ่มฉ่ำเจ้าค่ะ ขอกราบสบายดีเจ้าค่ะ สวัสดีพี่น้องเจ้าค่ะ สบายดีเบิดสุขุสุคนนะเจ้าค่ะ <coughs> ฝนตกพี่น้องฝนตกตอนนี้ก็มาหอดหนาวัดแล้วเจ้าค่ะ
ใจหลายพี่น้องเลย
มาหอดหนาวัดแล้วพี่น้องฝนก็ตกเจ้าค่ะ กาสิมามื้อนี้ก็คือว่า เป็นมื้อวันศีลนะพี่น้อง แล้วก็พาแม่มาจำศีลเลยมาปฏิบัติธรรมนะพี่น้อง แล้วก็สิมาถวายพัดลมแล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์เลยนะเจ้าค่ะเนาะ นี่แหละ ข้างบนก็แม่ซี่ก็จะนั่งเต็มกันอยู่เจ้าค่ะ เดี๋ยวก่อนสิคืนก็สิพาพี่น้องเบิ่งรอบๆบริเวณวัดนี่เป็นวัดที่ค่อนข้างจะสงบอยู่เลยพี่น้อง เงียบเจ้าค่ะ สงบดี นี่แหละเจ้าค่ะวัดเนาะ นี่ก็พ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่คนในบ้าน อันนี้ก็ชื่อวัดวัดที่บ่ได้มีชื่อเนาะบ่ได้มีชื่อเนาะ ยังบ่มีชื่อเนาะเจ้าค่ะกาวัด บ้าน
วัดบ้าน
วัดบ้านหยังวัดบ้านนาการนั่นเองเจ้าค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
หากแต่ขึ้นกับ บ้านนาบ่อ
ขึ้นยังอ๋อยังขึ้นกับบ้านนาบ่ออยู่
โดย
อ๋อโดยโดยโดย
แต่ว่า อันนี้มันกลุ่มหนึ่งนะหน่วยหนึ่ง
โดย
ที่แปด
มาถึงแล้วก็พ้นก็หยุดเจ้าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้อง พาเลาะพาเบิ่งกันรอบๆข้างหลังก่อนนะเจ้าค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งด้านข้างหลังนะเจ้าค่ะ ด้านข้างหลัง
แม่นพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบ
แม่น แต่วัดนี้ก็ยังบ่มีชื่อดอกยังบ่มีชื่อ
แม่น
อันนี้ก็เป็นกุฏของญาทานเพิ่นนะเจ้าค่ะเนาะ
แม่น อันนี้สิเป็นกุฏของอ่า ยาท่านที่เพิ่นอยู่นั่นล่ะพี่น้อง
เรื่องทางเขานี่บ่ต้องถามถึงนะพี่น้องก็ยังเป็นตมเป็นโคลนอยู่คือว่าละ
แม่น
วัดบ้านนอกเขาเนาะประมาณนี้เจ้าค่ะ
แม่น ยังเป็นวัดป่าอยู่พี่น้อง
ถ้าส่วนมากเพิ่นก็ปฏิบัตินะเพิ่นก็อยากอยู่ในแบบที่แบบสงบเนาะ
แม่น
เป็นป่าด้านข้างหลังก็จะเป็นกุฏพี่น้อง เป็นกุฏเนาะ ลงไปพุ่นก็จะมีครับมีหนองป่าเด้
เดี๋ยวลงไปเบิ่ง แม่น เดี๋ยวออกมาด้านทางด้านนี้
สามเทื่อที่นั่งในมาเหยียบตรงนี้พี่น้อง แม่นบ่ อ๋อ มีหม่องเขาเจ้าเฮ็ดหม่องล่างบาทพร้อม
เออ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
แต่แฟตนะ
นี่แหละพี่น้อง
อันนี้เป็นก็เป็นกุฏนะ
อันนี้ก็สิเป็นกุฏบ่อนของเพิ่นอยู่นะพี่น้อง
ของ เนี่ยพ่อเนี่ยครูเนี่ยท่านเนี่ย
แม่น
ก็สิมีอยู่อยู่จักองค์เนาะ
อยู่สอง
อยู่สององค์เนาะมีเนี่ยท่านแล้วก็กับกำลังจะเป็นยาคู่เนาะแม่นเจ้าค่ะแล้วก็กับแม่ชีนะพี่น้อง
พันเต แม่นกับแม่ชีองค์หนึ่ง
ด้านข้างล่างก็จะเป็นหมองล่างบาทก็มีเดี๋ยวเขาเจ้าแบบคนในเมืองเขาเจ้ามาเฮ็ดให้ด้วยนะ
ถ่ายทำใกล้ๆ
แล้วก็เป็นกุฏอีกสี่กุฏนะสี่กุฏห้ากุฏ
อ๋อ อ๋อ
แท่งน้ำและบ่อนปฏิบัติธรรมของเพิ่นอยู่ในพื้นแท่งน้ำเนี่ย
อ๋อแม่นบ่
แม่นๆน่ะประตู
อ๋อใต้แท่งน้ำก็สิมีหม่องเพิ่นนั่งปัดกรรมฐานนะสิว่าแล้วก็
แม่น เออ นี่พี่น้องนี่นี่แท่งน้ำแท่งน้ำใหญ่เพิ่น บ่อนเพิ่นอยู่ก็คืออยู่ลุ่มลงมา
แม่นเป็นแท่ง
อยู่ด้านลุ่มนี่เพิ่นสิเข้าไปปฏิบัติอยู่ในนะพี่น้อง
สำหรับมามื้อนี้นะพี่น้องก็เตรียมฮอดสร้างเด้อพี่น้องนางเอาอ้ายมาพร้อมกะว่าสิติดไฟโซลาร์เซลล์เลยแต่มื้อนี้ก็ ฝนก็ตกแน่แล้วก็เออมันก็ยากๆแน่ก็เลยสิบ่เฮ็ดก็เลยสิบอกทางทางบ้านเขาเจ้าเฮ็ดเนาะเฮาก็สิถวาย
มากับฝนตกพี่น้อง แม่น แม่นมีแต่เราสิสบายแล้วก็แล้วพี่น้อง
ก็แล้วเนาะ เพราะว่าเหล็กอิหยังเฮาก็เอามาเบิดเด้
แม่น
ตู้เชื่อมอิหยังก็เอามาแต่ว่ามื้อนี้คือสิเฮ็ดบ่ได้แต่ว่าเฮาก็สิปาไว้เขาเจ้าเฮ็ด
แม่นล่ะพี่น้อง เพราะว่ามาก็ค่ำพี่น้องค่ำพอสมควรตอนนี้ก็ห้าโมงหกโมงแล้วพี่น้องเอ้ย มาก็มืดแถมมาฝนตกค่ำอีก พวกอยู่ทางล่างก็พากันเปียกว่าซั่น แต่ว่าก็มาฮอดอย่างปลอดภัยนะพี่น้อง
แล้วด้านด้านล่างก็เป็นห้องน้ำเนาะ
แม่น
หลายห้องเด้สองสี่หกห้องพุห้องน้ำ
อ่าห้องน้ำเขาเจ้ามาเฮ็ดให้
เนาะ เออห้องปฏิบัติ
อันนี้ก็คือบริเวณรอบๆวัดนะพี่น้อง ออกไปทางนอกก็คือแบบว่าเป็นป่าเป็นหยังแม่น
คล้ายๆกับวัดป่าเลยแหละ แม่นเจ้าค่ะ
อันนี้เบี้ยมันอีตาพลับ แม่นเบิด
เนี่ยอินทผลัมเพิ่นปลูกอินทผลัม
หมากเหลืองๆตัวเราซื้อน่ะบ่ นี่ด้านนี้ก็คือบ่อนที่เขาเจ้าปฏิบัติธรรมพี่น้อง
เลาะไปเลาะมาก็สิเปียกได้นี่ก่อนอื่นนะจ๊ะค่ะก่อนอื่นขอขอบคุณนะคะคุณอะมรพรมด้วงแล้วก็ เอื้อจันเนาะค่ะเนาะที่ร่วมทำบุญถวายพัดลมแล้วก็เป็นหลอดไฟพัดลมนี่อาจจะมีอันน้อยสองเนาะอันใหญ่อันหนึ่งพอคุณแม่จะเอาไป
คุณยายเก็บไว้อันหนึ่ง
ปฏิบัติอีก เก็บไว้ไป
แม่นไปปฏิบัติ
ไปไปมอบให้อีกวัดวัดอื่นนะเจ้าค่ะ
เนาะเพิ่นสิไปอีกเก้าวัดพี่น้อง
แม่น
สิไป
สำหรับมามื้อนี้ก็สิมีแค่หลอดไฟโซลาร์เซลล์สองแล้วก็พัดลมสามตัวเจ้าค่ะ
ปฏิบัติธรรมอีกเก้าวัด แม่น
แล้วก็ ขอบคุณทั้งอ้ายอ้ายพังสีเด้อเจ้าค่ะเด้อขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเนาะที่ร่วมทำบุญก็ให้ค่าค่าไฟมาพร้อมเด้
แม่น อืม
แม่น ไปขึ้นไปถวายเจ้าค่ะ
นี่แหละเดี๋ยวเขาไปขึ้นไปถวายนะพี่น้องบ่อนที่เขาเจ้าปฏิบัติธรรมก็คืออยู่ใน ในอันนี้แหละพี่น้องในสิมตัวนี้ในโบสถ์ตัวนี้นะพี่น้อง ในบ่อนกุฏิของยาพ่ออยู่แหละพี่น้องเขาเจ้าอะมาปฏิบัติตลอดทุกๆวันศีลคุณยายแล้วก็ พวกพวกของเพิ่นก็สิมาปฏิบัติอยู่นี่พี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปถวายนำกันนะพี่น้องเอาบุญเอากุศลนำกัน ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เอาของเขามาถวายแล้วพี่น้อง
เออเอาเอาตู้ตู้เข้ากันไว้แล้วกุ้งแล้วนะ เอาตู้เข้ากันไว้ลูกมาคอยคอย เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ก็คือเพิ่นอยู่สององค์พี่น้อง
ไปเลย อย่าเข้าอย่าเข้าเอา เอาแล้วตามสะดวกแล้ว ที่ถ่ายอย่างที่ก็ถ่าย ตาม
เดี๋ยวก็สิถวายไปเลยพี่น้อง ถวายแล้วแล้วก็สิเมือ
เอาพร้อมกันถวายเลยเด้อคอยจับ อ่า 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 มีหลายขั้นตอนดอกมาหอดมือหอดตีนเพิ่นแล้วก็ถือว่าจบเรื่อง
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ปัจจุบันนะ คือพระเจ้าว่าผู้ให้ทานนะย่อมเป็นที่ฮักนะ ที่ชอบใจของคนทั้งหลายเห็นบ่อย่างที่เรามาให้ทานในครั้งนี้ นะมีแต่คนฮักเห็นบ่ นี่เป็นอานิสงส์ที่เห็นได้ในปัจจุบันนะ นี่เป็นผลแห่งทานที่เห็นได้นะข้อที่สองพระเจ้าว่า ผู้ให้ทานนะ สัปปุรุษ ผู้สงบนะคือนักบวชย่อมคบหากับผู้ให้ทาน นี่ก็เป็นอานิสงส์นะประการที่สอง ที่เราเห็นได้ในปัจจุบัน นะ นี่ก็เป็นผลแห่งทานแผ่ขจรฟุ้งกระจายไปเห็นปะ เห็นได้ปะเออไม่ออกบ้านนั่นเด้อพอออกบ้านนี้ให้ทานเห็นปะอย่างที่เรามาให้ทานเธอนี้ชื่อเสียงของเราก็จะแผ่กระจรฟุ้งกระจายไปนะ อันนี้ก็เป็นอานิสงส์แห่งการให้ทาน ตอนนี้พระเจ้าว่าผู้ให้ทานนะ จะเข้าไปสู่บริษัทใดๆนะย่อมเป็นผู้องอาจนะ เป็นผู้องอาจบ่เกื้อเขินเข้าไปสู่บริษัทนั้นๆนะ
นี่แหละพี่น้อง ส่วนหลายก็คนมาปฏิบัติก็สิบ่หลายปานใดพี่น้อง
นี่เป็นอานิสงส์ในการให้ทาน
ก็มีแต่คนทางบ้านแล้วก็คนในบ้านเขาเจ้าพี่น้อง
วันนี้ พระเจ้าว่าผู้ให้ทานนะเมื่อตายไปแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นะ นี่ก็เป็นผล นะที่เห็นได้ในสัมปรายภพคือภพเบื้องหน้า
อากาศก็มืดค่ำพี่น้องฝนก็รินแยะๆ
แล้วพระเจ้าว่าการที่ อานิสงส์
แต่ว่าเครื่องก็ถวายเข้าไปแล้วเนาะพี่น้อง
ของกุลบุตรผู้มีศรัทธานะ ห้าประการพระเจ้าว่า พระพุทธเจ้าว่าผู้ที่มีศรัทธาจะได้รับอานิสงส์ห้าอย่าง คืออย่างพระพุทธเจ้าว่าคนดีนะ สัปบุรุษ คือนักบวชทั้งหลายในโลกนี้ เมื่อจะอนุเคราะห์นะ ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรผู้มีศรัทธาก่อนผู้อื่นเนาะ ย่อมบ่อนุเคราะห์
เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ มาว่าเสร็จกะคักพี่น้องว่าเสร็จให้เรียบร้อยแล้วอีกอย่างมันก็ฝนตกแล้วก็มืดพร้อม
แม่น
พญาเลินก็เลยบ่ได้เสื่อมเหล็กสับเจ้าค่ะว่าสิมาเทมาฝังรากไข่แล้วก็มาติดเลยเจ้าค่ะบัดที่เนี่ยก็สิมอบเป็นทางหมู่บ้านเขาเจ้าเนาะ
เออเขาจัดหาเองเขามี
แม่น
เดี๋ยวเขา
สร้างอยู่
เดี๋ยวเขาเจ้าจะจัดหาเองเบอร์คุณแม่แม่มีบ่เบอร์โทรมาก็บ่ได้เอาเนาะอีแม่ก็สื่อสารเองตัวเนาะ
เออบ่ยากดอก เราอยู่ในนี้แล้วเราก็ไล่ไป
ไปกสิเมื่อแล้วพี่น้องเจ้าค่ะมาทั้งนี้กสิเดบลาพาจากกันนะเจ้าค่ะก็หนึ่งขอขอบคุณนะเจ้าค่ะขอขอบคุณต้นต้นทุนนะเจ้าสำหรับเจ้าภาพเป็นพัดลมหรือว่าเป็นหลอดไฟนะเจ้าค่ะเนาะโดยขอเป็นบุญเป็นกุศลผลบุญจะเกิดกับทุกคนนะเจ้าค่ะโดยสวัสดี
สบายดี